เมื่อร้อยปีเศษที่ผ่านพ้นมา สมัยนั้นเขตอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ยังเป็นป่าไม้รกและเรือกสวนไร่นา ผู้คนมีอยู่ไม่มาก ปลูกบ้านเรือนอยู่เป็นหมู่ๆ ตามริมลำน้ำ การเดินทางไปมาหาสู่กัน ก็ใช้เรือพายเรือแจว เลาะไปในคลอง ซึ่งสองฝั่งมีหมู่แมกไม้น้อยใหญ่ขึ้นปกคลุม ชาวปากเกร็ดต่างดำรงชีวิตเป็นเกษตรกร ผลผลิตที่เหลือกินแล้ว ก็จะนำไปขายที่ตลาดริมท่าน้ำ เป็นวิถีชีวิตของผู้คนซึ่งดำเนินสืบต่อกันมา ณ บ้านตำบลคลองพระอุดม มีวัดเก่าโบราณอยู่วัดหนึ่ง เดิมชื่อวัดสว่างอารมณ์ แต่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดสะพานสูง เพราะมีสะพานสูงโค้งข้ามลำคลองใกล้วัด ที่วัดสะพานสูงแห่งนั้นมีเจ้าอาวาสซึ่งเป็นพระคุณเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านอยู่รูปหนึ่ง ท่านมีชื่อว่าหลวงปู่เอี่ยม ปฐมนาม หลวงปู่เอี่ยม ท่านเกิดในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ท่านเป็นพระที่ชอบเดินธุดงค์กรรมฐาน ชอบแบกกลดสะพายบาตรเดินจาริกไปในแดนดงพงไพรเพื่อฝึกจิตภาวนา ท่านไปไกลถึงในป่าเขตประเทศลาว ประเทศเขมร ตลอดจนป่าเขตภาคเหนือ ข้ามแม่น้ำสาละวิน ไปยังฝั่งประเทศพม่าโน้น การออกเดินธุดงค์ในแดนป่าของท่านแต่ละครั้งใช้เวลายาวนานเป็นเดือนเป็นปีกว่าจะกลับวัด เพื่อนพระและศรัทธาสาธุชนเกรงว่าท่านจะได้รับอันตราย จึงพากันตักเตือนอยู่เสมอว่า ท่านอย่าไปเลย ในป่าในดงมีเสือมีช้างมีงู มีภูตผีที่น่ากลัว จงปฏิบัติอยู่ที่วัดของเรานี้เถอะ พวกเราเป็นห่วงท่าน แต่หลวงปู่เอี่ยมได้บอกว่า ญาติโยมทั้งหลาย อย่าห่วงเลยอาตมาดำเนินรอยตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คือจาริกไปในราวป่าอันเป็นถิ่นวิเวก แล้วฝึกจิตปฏิบัติธรรม ภัยอันตรายใดๆ คงไม่มีแก่อาตมาหรอก เพราะพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ย่อมคุ้มครอง ปกปักรักษา เพื่อนพระและญาติโยมสาธุชนชาววัดสะพานสูงครั้นได้ฟังเหตุผลของหลวงปู่เอี่ยมก็พากันเงียบไปไม่รู้ว่าจะโต้แย้งห้ามปรามอย่างไรได้ ปีต่อมา ท่านเอ่ยอำลาพระในวัดและเหล่าสาธุชนอีกท่านบอกว่าจะเดินธุดงค์ไปในป่าแดนเขมร การเดินทางครั้งนี้จะเป็นการธุดงค์ทางไกลในป่าลึกครั้งสุดท้ายของท่านพระและชาวบ้านวัดสะพานสูงได้ฟังแล้วก็พากันใจหายเป็นห่วงมองตามจนท่านแบกกลดสะพายบาตรไปจนลับตา หลวงปู่เอี่ยมไปแล้วก็เงียบหายถึงเวลาเข้าพรรษาก็ไม่กลับมาปีหนึ่งผ่านไปสองปีผ่านไปสามปีผ่านไปไม่มีวี่แววว่าท่านจะหวนกลับ ญาติโยมและพระต่างพูดคุยกันถึงท่านด้วยความห่วงใยเป็นกังวล ทำไมท่านไม่กลับมาเสียทีหนอสามปีแล้ว นั่นน่ะสิไม่มีข่าวคราวเลย หรือว่าหรือว่าท่านจะมรณภาพอยู่กลางดงพงไพรแดนเขมรซะแล้ว ชาววัดสะพานสูงต่างปรับทุกข์กัน แล้วในที่สุดก็เชื่อกันว่าท่านคงจะต้องมรณภาพไปแล้วแน่นอนชาวบ้านและพระในวัดจึงร่วมใจกันจัดงานพิธีทำบุญสังฆทานอุทิศตักบาตรทำบุญสวดพระพุทธมนต์แผ่ส่วนกุศลตั้งจิตอธิษฐานกันขึ้นว่า สาธุหากท่านหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม ซึ่งไปเดินธุดงค์ในป่าถึงแก่การมรณภาพไปแล้ว ก็ขอให้ดวงวิญญาณของท่านจงรับรู้และอนุโมทนาบุญด้วยเถิดขอให้ท่านจงไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเถิด อธิษฐานแล้วก็พากันกรวดน้ำลงสู่พระแม่ธรณีที่โคนต้นโพใหญ่ด้วยความรักความเคารพอาลัยในการจากไปไม่หวนกลับมาของท่าน กาลเวลาผ่านพ้นไปอีกเดือนเศษต่อมาใกล้เข้าพรรษาได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น นั่นคือขณะที่ชาววัดสะพานสูงกำลังทำบุญเนื่องในวันพระตอนสายๆขณะที่รับพรเสร็จแล้วผู้คนบนศาลาก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่าเด็กๆซึ่งกำลังวิ่งเล่นกันอยู่ที่ลานศาลาก็พากันวิ่งหน้าตื่นกลับขึ้นมาด้วยท่าทางตกใจกลัวพลางพูดว่า คนบ้ามีคนบ้ามาผมยาวรุงรังเลย ทุกๆคนพากันเหลียวมองไปได้เห็นอย่างที่เด็กๆพูดนั่นคือมีชายคนหนึ่งผมยาวประบ่าหนวดเครายาวกำลังแบกกลดสะพายบาตรเดินตรงมาชายคนนั้นไม่ได้สวมใส่เสื้อเหมือนชาวบ้านแต่ห่มจีวรเก่าขาดกระรุ่งกระริ่ง หลายคนเมื่อเห็นทีแรกก็คิดเหมือนกับเด็กๆว่าถ้าคงจะเป็นคนบ้าแต่แล้วพอดูไปดูมาก็พากันร้องอุทานขึ้นทั้งศาลาลั่นไปด้วยความตื่นเต้นสุดขีดว่า หลวงปู่หลวงปู่เอี่ยมนี่โอ้ท่านยังไม่ตาย หลวงปู่เอี่ยมกลับมาแล้ว หลวงปู่เอี่ยมกลับมาแล้ว สาธุชนรวมทั้งพระในวัดต่างวิ่งถลาไปรับท่านด้วยความยินดีหลังจากที่ปลงผมโกนหนวดโกนเคราให้ท่านเปลี่ยนผ้าสบงจีวรให้ท่านแล้วภาพที่เด็กๆเรียกว่าคนบ้าก็เปลี่ยนไปกลายเป็นพระคุณเจ้าที่ผ่องใสน่าเคารพศรัทธา ท่านไปอยู่ไหนมาหายไปสามปีพวกเราคิดว่าท่านมรณภาพไปซะแล้ว พากันทำบุญสังฆทานอุทิศให้ท่านด้วยความห่วงใย ญาติโยมบอกท่านด้วยความดีอกดีใจ หลวงปู่เอี่ยมผู้กลับมาจึงได้เล่าให้ญาติโยมฟังว่า ญาติโยมทั้งหลายอาตมาเดินธุดงค์จาริกไปอยู่ในดงลึกแดนเขมรขอบใจที่เป็นห่วงทำบุญอุทิศไปให้อาตมาได้รับแล้วขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกๆคนนะ ท่านหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามครั้นกลับคืนมายังวัดสะพานสูงแล้วท่านมีบารมีธรรมอันเกิดจากการฝึกจิตภาวนาในแดนดงพงไพรจนกล้าแข็งศักดิ์สิทธิ์ท่านสั่งสอนเหล่าสาธุชนชาวตำบลคลองพระอุดมตำบลบางพลับตำบลคลองข่อยและเขตใกล้เคียงในอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีให้ดำรงตนอยู่ในศีลในธรรมยึดมั่นในคุณแห่งพระรัตนตรัยเป็นประดุจดังร่มโพร่มใสของสาธุชนใครมีเรื่องทุกข์ใจก็จะพากันไปหาท่านกราบนมัสการขอคำแนะนำ ท่านก็จะให้คำแนะนำขจัดปัดเป่าให้ไม่เลือกที่รักไม่ผลักที่ชัง มีตำนานเก่าของชาววัดสะพานสูงเล่าสืบต่อกันมาว่าสมัยนั้นมีเหตุการณ์ลึกลับขึ้นที่เขตบ้านตำบลบางพลับนั่นคือชาวบ้านผู้คนซึ่งเดินทางสัญจรไปมาทั้งในลำคลองและริมฝั่งคลองต่างถูกผีดุร้ายตนหนึ่งเป็นผีนางตะเคียนชอบสำแดงกายหลอกหลอนไม่เว้นแต่ละวัน มันหลอกทั้งกลางคืนหลอกทั้งกลางวันไม่เลือกเวลา แม้แต่พระที่พายเรือออกบิณฑบาตในเวลาย่ำรุ่งมันก็ไม่ละเว้นเล่ากันว่าตอนเช้าพอพระพายเรือผ่านไปใกล้ๆต้นตะเคียนริมคลองซึ่งมันสิงอาศัยอยู่ มันจะปรากฏกายให้เห็นเป็นผู้หญิงผมยาวสยายนั่งอยู่บนต้นตะเคียนห้อยขาห้อยหัวบางครั้งก็ส่งเสียงหวีดร้องเป็นเสียงเยือกเย็นสยองใจดังแว่วมาให้ได้ยินเป็นประจำทำให้ชาวบ้านและพระต่างพากันเดือดร้อนสะดุ้งกลัวจึงพากันเดินทางไปกราบนมัสการท่านหลวงปู่เอี่ยมณวัดสะพานสูงบอกเล่าเรื่องราวให้ท่านได้ฟัง ช่วยด้วยเถิดท่านหลวงปู่พวกเราชาวบางพลับหมดที่พึ่งแล้ว หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามครั้นได้ทราบความเดือดร้อนของชาวบ้าน ท่านก็ไม่อาจจะทนนิ่งเฉยได้ท่านบอกชาวบ้านด้วยความเมตตากรุณาว่า ญาติโยมทั้งหลายอย่าทุกข์อย่ากังวลกันไปนักเลยจงกลับไปกันก่อนเถอะอีกสองสามวันอาตมาเสร็จภารกิจที่วัดแล้วจะไปสังเกตดูและหาทางช่วยเหลือ ชาวบ้านบางพลับจึงพากันกลับไปหลังจากนั้นไม่กี่วันหลวงปู่เอี่ยมพร้อมด้วยพระลูกศิษย์รูปหนึ่งและโยมมัคคนายกวัด ก็ลงเรือพายไปยังคลองหมู่บ้านบางพลับที่เกิดเหตุ ไปถึงชาวบ้านนำพาท่านไปยังต้นตะเคียนใหญ่ริมคลองที่น่าสะพรึงกลัวต้นนั้น แต่เมื่อไปถึงในตอนบ่ายก็ไม่เห็นว่าจะมีสิ่งใดผิดปกติเกิดขึ้นคำเล่าลือที่ว่านางตะเคียนดุร้ายหลอกหลอนคนในตอนกลางวันก็ไม่เห็นปรากฏกายหรือว่าทำเสียงกรีดร้องโหยหวนให้ได้เห็นหรือให้ได้ยินเลย กลับเงียบกริบมีแต่ความสงบวิเวกวังเวง หลวงปู่เอี่ยมยืนเพ่งดูอยู่ครู่หนึ่งจึงหันมาบอกชาวบ้านว่า พวกโยมกลับกันไปก่อนเถอะอาตมาจะปักกลดสังเกตดูในคืนนี้ พวกชาวบ้านจึงพากันพายเรือกลับไป หลวงปู่เอี่ยมและพระลูกศิษย์พร้อมด้วยมัคคนายกจึงพักกันอยู่ในป่าใกล้ๆต้นตะเคียนท่านนั่งสมาธิภายในมุ้งกลดเข้าฌานภาวนาแผ่เมตตา ครั้นพอตกกลางคืนผีนางตะเคียนตนนั้นก็สำแดงเดชแสดงพลังของมันคุกคามข่มขู่หลวงปู่เอี่ยมในทันที นางตะเคียนปรากฏกายให้ท่านเห็นเป็นหญิงที่ดุดันแข็งกระด้างไม่มีความเคารพนอบน้อมยืนทำตาถมึงทึงอยู่โคนต้นพูดข่มขู่ขึ้นว่า พระคุณเจ้าท่านจงไปให้พ้นจากที่นี่บริเวณนี้เป็นเขตของฉันฉันไม่ต้องการให้ใครเข้ามาวุ่นวายจงไป ไม่เช่นนั้นจะหาว่าฉันไม่เตือนนะ หลวงปู่เอี่ยมเห็นท่าทางแข็งกร้าวของผีนางตะเคียนจึงแผ่เมตตาจิตให้ด้วยความกรุณาพูดดีๆกับเธอว่า นี่นางตะเคียนอาตมาได้ยินข่าวว่าเที่ยวหลอกหลอนผู้คนที่พายเรือผ่านแม้พระก็ไม่ละเว้นเลยเหรอทำอย่างนั้นทำไมหนอ ฉันไม่ต้องการให้ใครผ่านที่อยู่ของฉันหรือว่ามาใกล้ที่อยู่ของฉันรวมทั้งท่านด้วย นางตะเคียนบอกด้วยเสียงเกรี้ยวกราด หลวงปู่เอี่ยมจึงบอกสอนขึ้นว่า นี่นางตะเคียน โยมจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ ลำคลอง สถานที่สัญจร เป็นที่สาธารณะ จะมาถือสิทธิ์หวงห้ามไม่ได้ โยมคิดผิดแล้ว มนุษย์และอมนุษย์ล้วนเป็นสัตว์ร่วมโลก เกิดมาไม่นาน ก็จะต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ควรมีเมตตากรุณาต่อกัน อย่าเบียดเบียน ทำร้ายกันเลย ต่างคนต่างอยู่ และเกื้อกูลกันไม่ดีกว่าเหรอ หลวงปู่เอี่ยมพยายามแนะนำให้สติ แต่ผีนางตะเคียนตนนั้น มันมีทิฏฐิดื้อดึงไม่ยอมรับฟัง มันแสดงท่าทางข่มขู่โต้ตอบหลวงปู่ว่า ไม่ต้องมาสอน ฉันไม่ยอมให้ใครผ่านบริเวณนี้ ท่านก็ด้วย จงเก็บกลดออกไป ออกไป มันตวาดแล้วก็แสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นทันที เป็นภาพที่น่ากลัว ทำท่าทำทางต่างๆ วิ่งขึ้นต้นไม้บ้าง ห้อยหัว แกว่งหัว แลบลิ้นปลิ้นตา กรีดร้องเสียงโหยหวนบ้าง หวังจะให้หลวงปู่เกรงกลัว แต่หลวงปู่เอี่ยมท่านไม่กลัว ท่านใช้พลังจิตของท่าน ซึ่งฝึกฝนอบรมมาจนกล้าแข็งแล้ว กำราบไล่จนนางตะเคียนสะดุ้งกลัว หยุดหลอกหลอน หลบหายเข้าไปในต้นตะเคียน จงไปซะนะ อย่าอยู่ที่นี่ ไปหาที่อยู่ใหม่ในป่าในดงโน่น เมื่อไม่มีเมตตาจิตต่อผู้คน อาตมาก็จะขับไล่ ไม่ให้อยู่เบียดเบียนชาวบ้านเช่นกัน ไม่ ฉันไม่ไป ฉันจะอยู่ที่นี่ นางตะเคียนยังคงดื้อดึง แต่ไม่กล้าแสดงตนหลอกหลอน มีแต่เสียงที่ดังโต้ตอบมา ให้เวลาคิดคืนหนึ่งนะ พรุ่งนี้ก็ไปเสีย หากไม่ไป อาตมาจำเป็นต้องขับไล่ หลวงปู่เอี่ยมยื่นคำขาดเช่นกัน บอกแล้ว ท่านก็เข้ามุ้งกลดภาวนา ด้วยอานุภาพพลังบุญบารมีธรรมของท่าน ทำให้นางตะเคียนตนนั้นไม่กล้าอาละวาดอีกเลย จนกระทั่งรุ่งเช้า ครั้นพอรุ่งเช้า ชาวบ้านก็ต่างพากันพายเรือนำอาหารมาใส่บาตร หลวงปู่เอี่ยมและพระลูกศิษย์ฉันแล้ว ให้พรแล้ว ท่านก็นำน้ำมนต์ใส่บาตร เดินไปที่โคนต้นตะเคียน ยืนเพ่งดู แล้วเอ่ยว่า ไป ไปอยู่ที่อื่นซะนะ อย่าอยู่ที่นี่อีกเลย พูดแล้ว ท่านก็ซัดพรมน้ำมนต์ไปที่ต้นตะเคียน ทันใดนั้นทุกคนก็ต้องสะดุ้งผวา ใจสั่นระทึก เพราะได้ยินเสียงกรีดร้องขึ้นสุดเสียง ดังมาจากต้นตะเคียน แล้วก็เงียบงันไป หลังจากนั้นชาวบ้านก็เล่าว่าไม่ปรากฏผีนางตะเคียนมาหลอกหลอนอีกเลย มันหายไปด้วยอานุภาพน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เอี่ยม แล้วก็แปลกมาก เพราะต่อมาไม่นาน ตะเคียนใหญ่โบราณต้นนั้นก็ค่อยๆเหี่ยวเฉา ใบร่วงหล่น แล้วยืนตายไปอย่างน่าพิศวง ยังมีตำนานอีกตำนานหนึ่งที่สาธุชนชาววัดสูงเล่าสืบต่อกันมาถึงอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เอี่ยมเรื่องราวมีดังต่อไปนี้ครั้งนั้นในเขตบ้านตำบลคลองพระอุดมมีชายคนหนึ่งประกอบอาชีพปาดตาลปีนต้นตาลเพื่อนำน้ำตาลมาขายในป่าตาลนั้นมีศาลเจ้าพ่อเก่าแก่อยู่หลังหนึ่งชื่อศาลเจ้าพ่อตาล คนที่ผ่านไปมักจะพากันยกมือไหว้ด้วยความยำเกรง คนปาดตาลผู้นั้นก็เช่นกัน วันหนึ่งเขาได้ไปประนมมือน้อมไหว้ที่หน้าศาลเจ้าพ่อและบอกกล่าวบนบานขึ้นว่า ข้าแต่เจ้าพ่อตาลช่วยสงเคราะห์ลูกด้วยเถอะลูกเป็นคนยากคนจนต้องปีนต้นตาลสูงทุกวันปาดตาลเลี้ยงดูลูกเมียมานานแล้วแต่ระยะหลังนี้น้ำตาลไม่ค่อยมีเลยปีนไปก็ไม่ค่อยจะได้ผล ขออานุภาพของเจ้าพ่อจงช่วยดลบันดาลให้มีน้ำตาลเยอะๆให้ได้เก็บไปขายเป็นกอบเป็นกำหากเจ้าพ่อช่วยเหลือให้สมประสงค์แล้ว ลูกจะถวายหัวหมูหนึ่งหัวเป็นสิ่งสัมมนาคุณตอบแทน สาธุเจ้าพ่อตาลจงช่วยลูกด้วย ชายคนปาดตาลประนมมือน้อมบนบานซึ่งก็ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักเพราะวันต่อมาไม่ว่าเขาจะปีนขึ้นไปบนต้นตาลต้นใดก็ไม่เคยเสียเที่ยวเพราะได้น้ำตาลมากจนเต็มกระบอกที่รองอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นเช่นนี้ทุกๆวันนานเป็นเดือนจนเขาได้เงินจากการขายน้ำตาลมากมาย แล้วคืนวันหนึ่งเขาก็หลับฝันไปว่า มีชายชราผมขาวโพลนในตาดุคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพลางพูดว่า เฮ้ย ไหนว่าจะให้หัวหมูข้าข้าช่วยเหลือแกมาหลายเดือนแล้วทำไมลืมซะล่ะข้าคอยอยู่นะ น้ำเสียงและท่าทางของชายชราคนนั้นน่ากลัวจนทำให้ชายปาดตาลสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเขานึกถึงคำบนบานกับศาลเจ้าพ่อตาลขึ้นมาได้จึงรู้ว่าผีเจ้าพ่อตาลคงจะตามมาทวงหัวหมูตามที่เขาสัญญาแต่ด้วยความที่เป็นคนกะล่อนไม่ซื่อสัตย์ชายคนปาดตาลเสียดายเงินที่จะต้องไปเที่ยวหาซื้อหัวหมูซึ่งมีราคาแพงและเป็นของหายากในตำบลนั้นเขาจึงคิดหาวิธีพลิกแพลงเพื่อไม่ให้เสียคำสาบาน เขาจึงไปเอาไม้มาถากเป็นรูปหัวหมูแล้วนำไปวางเซ่นไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อจุดธูปบอกกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่เจ้าพ่อดงตาล ลูกนำหัวหมูมาถวายแล้วนะขอให้เจ้าพ่อจงรับไปเถอะ บอกแล้วก็รีบเดินกลับบ้านด้วยความโล่งอกโล่งใจแต่พอกลับไปถึงเรือนเหตุการณ์ร้ายที่ลึกลับก็เกิดขึ้นนั่นคือชายคนป่าตาลล้มตึงลงชักดิ้นชักงอต่อหน้าเมียและลูก เมียและลูกก็ตกใจหวีดร้องเรียกญาติและเพื่อนบ้านให้มาช่วยเหลือปฐมพยาบาลชายคนป่าตาลล้มดิ้นไปสักครู่ก็ลุกขึ้นมานั่งทำตาขวางขบเคี้ยวเคี้ยวฟันพูดเสียงดังบอกเมียซึ่งนั่งอยู่ข้างๆขึ้นว่า ข้าคือเจ้าพ่อดงตาลหัวของแกดูหมิ่นล่วงเกินข้ามันบอกว่าจะถวายหัวหมูข้าหนึ่งหัวหากข้าช่วยให้มันได้น้ำตาลมากมาย แต่พอข้าช่วยมันแล้วมันกลับตอบแทนข้าด้วยการดูหมิ่นหลอกลวงเอาไม้ถากเป็นหัวหมูไปให้ข้ามันดูถูกข้าข้าจะเอาชีวิตมันภายในเจ็ดวันนี้มันจะต้องตายมันจะต้องตายอย่างทรมาน เมียคนป่าตาลครั้นรู้ดังนั้นก็ตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวก้มลงกราบผีเจ้าพ่อซึ่งสิงร่างของผัวพลางละล่ำละลักวิงวอนว่า เจ้าพ่อเจ้าขาเจ้าพ่อดงตาลอภัยสักครั้งเถอะผัวของฉันผิดไปแล้วอย่าเอาชีวิตเขาเลยฉันจะขอแก้ตัวเจ้าค่ะ จะขอแก้ตัวด้วยการถวายหัวหมูให้ท่านสองหัวในวันพรุ่งนี้ขอท่านจงได้โปรดอภัย ไม่มันสายไปแล้วเว้ยข้าไม่ต้องการมันดูถูกข้ามันจะต้องตายเพื่อคนอื่นจะได้ไม่กล้าเอาเยี่ยงอย่างมันอีก เจ้าพ่อได้โปรดเถอะได้โปรด เมียชายป่าตาลกลัวจนลนลานน้ำตานองหน้า ไม่ ไม่ เจ้าพ่อตาลตวาดยังเกลี้ยวกราดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วร่างของชายป่าตาลก็ล้มคว่ำสิ้นสติไปทันทีเมื่อผีเจ้าพ่อดงตาลออกจากร่างไปแล้วชายป่าตาลก็ฟื้นรู้สึกตัวพอรู้ว่าผีเจ้าพ่อดงตาลจะมาเอาชีวิตก็กลัวจนตัวสั่นสำนึกผิด ลนลานรีบไปตลาดริมน้ำสั่งซื้อหัวหมูมาต้มรุ่งเช้าวันต่อมาก็ชวนเพื่อนบ้านลูกเมียเดินทางไปยังศาลเจ้าพ่อดงตาลพร้อมกับเส้นสวงบนบานว่า ข้าแต่เจ้าพ่อลูกผิดไปแล้วอภัยให้ลูกด้วยเถอะโปรดอภัยด้วย ชายคนป่าตาลก้มกราบด้วยความกลัวแล้วบัดดลพลันผีเจ้าพ่อดงตาลก็เข้าสิงร่างของเขาอีกทำท่าทางโกรธขึ้นเย้ยหยันว่า ฮ่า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 เอามาทำไมข้าไม่ต้องการแล้วเว้ยมันสายไปแล้วคอยดูไม่เกินเจ็ดวันนี้เตรียมตัวทำศพมันเถอะ ผีเจ้าพ่อดงตาลบอกแล้วก็ออกจากร่างชายคนป่าตาลไป เมียและญาติพี่น้องต่างพากันหวาดกลัวพยุงร่างของเขากลับไปยังบ้านเรือนแล้วปรึกษากัน ผีมันไม่ยอมแล้วมันเอาตายแน่หาทางแก้ไขเถอะ ญาติญาติพากันบอก จะทำยังไงล่ะจะทำยังไง ชายป่าตาลตัวสั่นงันงกกลัวตาย ไปหาหลวงปู่เอี่ยมเร็วเข้าไปปรึกษาท่านบางทีท่านอาจจะช่วยได้นะรีบไปอย่าช้า พวกญาติและเพื่อนบ้านแนะนำ ชายป่าตาลได้สติก็รีบไปที่วัดสะพานสูงโดยมีเมียและหมู่ญาติตามไปด้วยความห่วงใยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้หลวงปู่เอี่ยมได้รับฟังด้วยน้ำตานองหน้าว่า ปู่เจ้าขา ช่วยด้วยลูกฉันยังเล็กหากเขาตายฉันและลูกจะทำยังไง หลวงปู่เอี่ยมครั้นพอรู้เรื่องราวท่านก็บังเกิดความเมตตาสงสารในชะตากรรมจึงพูดบอกว่า ก็ได้อาตมาจะลองช่วยโยมจงจุดธูปบอกผีเจ้าพ่อดงตาลนั่นให้มาเข้าสิงร่างของสามีโยมอีกสักครั้งเถอะ แล้วอาตมาจะเจรจาขอร้องเขาเอง เมียของคนป่าตาลก็รีบทำตามจุดธูปอธิษฐานบอกกล่าวไปยังผีดงตาลที่ลึกลับตนนั้น ซึ่งก็ได้ผลเพราะในบัดดลผีเจ้าพ่อดงตาลเข้ามาสิงร่างชายป่าตาลทันทีทำท่าทางตาขวางฮึดฮัดอยู่ต่อหน้าหลวงปู่เอี่ยมและทุกๆคนบนศาลาวัด เรียกข้ามาทำไมเรียกข้ามาทำไม ผีเจ้าพ่อตะคอกเมียคนป่าตาล อาตมาเป็นคนให้เรียกเพื่อจะขอร้องว่า อย่าทำร้ายอย่าเอาชีวิตคนป่าตาลคนนี้เลยลูกเขายังเล็กนักหากเขาตายลูกเมียเขาจะลำบากจงไว้ชีวิตเขาเถอะเจ้าพ่อหัวหมูเขาก็เพิ่มให้เป็นสองหัวแล้วไม่ใช่เหรอ หลวงปู่เอี่ยมพูดขอร้อง ไม่ท่านอย่ามายุ่งเรื่องของชาวบ้าน เจ้าคนป่าตาลนี่มันดูหมิ่นผม ผมไม่ให้อภัยมันผมเอามันตายแน่จะได้รู้กันว่าเจ้าพ่อดงตาลคือผมนี่ใครจะมาดูหมิ่นไม่ได้ โยมผีเจ้าพ่ออภัยให้เขาเถอะอาตมาขอร้องนะจงได้โปรดเมตตา การฆ่าคนนั้นเป็นบาปท่านเป็นเทวดาเป็นพระภูมิเจ้าที่จงปราณีแก่เหล่ามนุษย์ท่านเป็นเทวดาจงรักษาเทวธรรมหิริโอตตัปปะสัมปันนา สุขธรรมสมาหิตาสันโตสัปปุริสาโลเก เทวธรรมาติวุจเรท่านลืมแล้วเหรอ ไม่ต้องมาสั่งสอนผมไม่ฟัง คำไหนคำนั้นผมจะเอาชีวิตมันแน่หรือว่าท่านจะขัดขวางหากท่านอยากลองพลังเจ้าพ่ออย่างผมก็ลองดูเอาเลยได้ยินเขาเล่าว่าท่านเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ผมก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ผีเจ้าพ่อดงตาลถลึงตาใส่หลวงปู่เอี่ยม ทั้งพระและญาติโยมในศาลาพากันตะลึงใจสั่นระทึกต่อเหตุการณ์ที่กำลังทวีความรุนแรง หลวงปู่เอี่ยมครั้นเห็นว่าผีเจ้าพ่อดงตาลบังอาจข่มขู่สำแดงเดชภายในวัดไม่เคารพต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จึงตัดสินใจกำราบปราบอันธพาล ท่านหยิบสร้อยประคำของท่านขึ้นมาแล้วคล้องสวมไปที่หัวของชายคนป่าตาลซึ่งถูกผีสิงอยู่อย่างรวดเร็วทันทีที่ถูกสายประคำศักดิ์สิทธิ์คล้อง ชายป่าตาลก็ล้มลงดิ้นทุรนทุรายแล้วร้องว่า โอ้ยร้อนร้อนกลัวแล้วกลัวแล้ว จากนั้นก็แน่นิ่งเงียบไปทันทีครู่ต่อมาชายคนป่าตาลก็ฟื้น มันออกไปแล้วโยมเอ้ยพากันกลับบ้านเถอะพรุ่งนี้ตอนสายๆอาตมาจะไปจัดการกับมันเองผีเจ้าพ่ออันธพาลอย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้เป็นผีบาปผีกรรมผู้คนจะเดือดร้อน รุ่งเช้าวันต่อมาหลวงปู่เอี่ยมพร้อมด้วยพระลูกวัดและเหล่าสาธุชน ก็พากันไปที่ดงตาลอันเป็นที่สถิตของผีเจ้าพ่อเมื่อท่านไปถึงท่านก็ยืนนิ่งเพ่งดูแล้วเอ่ยขับไล่ขึ้นว่า ไปไปอยู่ที่อื่นนะอย่ามาอยู่ที่นี่อีก สั่งแล้วก็ให้ญาติโยมลูกศิษย์จุดไฟเผาศาลเจ้าพ่อโบราณหลังนั้นจนมอดไหม้เหลือเพียงเถ้าถ่าน และนับตั้งแต่วันนั้นผีเจ้าพ่อดงตาลก็ไม่มาเข้าสิงเข้าฝันชายคนป่าตาลคนนั้นอีกเลย ชายคนป่าตาลก้มกราบหลวงปู่เอี่ยมด้วยความสำนึกในบุญคุณที่หลวงปู่ช่วยชีวิตไว้ หลวงปู่ก็สั่งสอนให้เขาสำนึกรู้ว่าการพูดโกหกหลอกลวงบนบานแล้วไม่ทำตามสัญญาเป็นการผิดศีลข้อมุสาจะนำเรื่องร้ายแรงคือภัยอันตรายมาสู่ตน ชายคนป่าตาลสำนึกผิดเขาสมาทานศีลห้าเลิกเป็นคนเจ้าเล่ห์หลอกลวงนับแต่นั้น และมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยได้อยู่กับลูกกับเมียยังผาสุกเรื่อยมา ท่านสาธุชนทั้งหลายเอ่ยนี่คือเรื่องราวตำนานความเมตตาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เอี่ยมปัทมนามอดีตเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงผู้เป็นพระสุปฏิปันโนแห่งอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี หลวงปู่เอี่ยมท่านอยู่เป็นร่มโพร่มไทรเป็นเนื้อนาบุญของสาธุชนชาววัดสะพานสูงจนกระทั่งถึงปีพ.ศ.
สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ท่านจึงมรณภาพ สิริอายุได้แปดสิบปีเต็ม แต่แต่แม้ว่าท่านจะมรณภาพจากไปนานกว่าร้อยปีแล้ว แต่ความดีงาม ความศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีธรรมของท่านยังคงดำรงอยู่ ปัจจุบันนี้ที่วัดสะพานสูงก็ยังคงมีรูปปั้นของท่านให้สาธุชนได้กราบไหว้บูชาขอพร มีผู้คนหลั่งไหลกันไปไม่ขาดสาย สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอกราบนมัสการหลวงปู่เอี่ยม ปฐมนาม หลวงปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดสะพานสูง สาธุ สาธุ สาธุ